สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องซีไนอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน reload ปืนกัน โอเค ตอนนี้ผมมีก๊อกสิบแปดอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีสอง magazine นะครับผมเรามีสอง magazine นะครับ อันนี้จะเป็นท่า reload นะครับ basic เลยพื้นฐานเลย ถ้าน้องๆมีสอง magazine นะครับ ก็สามารถ reload ตามกันได้ มาขั้นแรกนะครับ ให้เราโหลด magazine ใส่กระบอกแรกก่อน กระบอก main หลักที่เราจะใช้ โอเคครับ เราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ magazine ที่สองหรือ secondary magazine นะครับ ให้เราถือแม็กอย่างนี้นะฮะ ในกรณีที่เราไม่มีตัว holster หรือตัวที่เอาไว้ใส่แม็กบริเวณกางเกงนะครับ ให้เราเหน็บไปตรงกางเกงก็ได้ เสร็จปุ๊บ การเหน็บนะครับคือทำอย่างนี้นะฮะ คว่ำมันลง อ่า คว่ำมันลงแบบนี้นะครับ ต่อไปมาดูการเปลี่ยน เราขึ้นลำนัดแรกก่อนนะครับ ชึบ โอเค เข้าแล้ว ยิง ปั้ง ยิงปุ๊บ กด magazine ลงครับ แม็กที่สองมา คัดปลอกอันเก่า อันใหม่ขึ้นไป ยิงปั้ง คัดปลอกนะครับ แล้วก็เคลียร์ เผื่อมีคนถามนะครับว่า เอ๊ะ อ่า มันคัดปลอกไม่ได้เลยเหรอครับ ทำไมเราถึงไม่ยิงเสร็จนัดหนึ่งปุ๊บคัดปลอกแล้วค่อยเปลี่ยนแม็ก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ สมมุติผมขึ้นลำปุ๊บ ปั้ง คัดปลอก เปลี่ยนแม็ก ปุ๊บ แกะ นี่ครับ ปืนมันจะติดครึ่งหนึ่งนะฮะ สไลด์จะติดครึ่งหนึ่ง มันจะไม่สามารถชักให้ขึ้นลำได้นะครับ พูดง่ายคือลูกมันจะไม่ป้อนนะฮะ อ่ะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ได้ช็อต ปั้ง ยิงมานัดหนึ่ง โหลดลูก ปั้ง ดีดกระสุนออก นี่ครับ มันจะทำให้ช้า หลักๆเลยคือ magazine อีกอันนึงเนี่ย ให้เราคว่ำหัวลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเหน็บกับกางเกง หรือถ้ามีอ่าพวกซองใส่ก็อาจจะดึงขึ้นมาก็ได้ครับ ดึงฟึบขึ้นมา แต่นี้จะเป็นท่าสำหรับเหน็บกางเกงนะครับ ก็คือ จังหวะที่เปลี่ยน อ่า ถ้าอยู่นอกบ้าน ก็ต้องระวังแม็กมันแตกเลยนะครับ เพราะแม็กมันบางมาก จังหวะที่เราเปลี่ยนปุ๊บ นี่ครับ อย่าพยายามอยู่แบบท่านี้นะฮะ เอาปืนกลับเข้ามาครับผม เอาปืนกลับเข้ามา ปืนกลับเข้ามาหาตัวนี้ เสร็จปุ๊บ กดแม็กใส่ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ลองไปทำเล่นกันดูได้ฮะ entertain ตัวเองสนุกๆ อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ วันนี้อาจจะแบบพูดขาดๆนิดนึงพอดีผมเพิ่งกลับจากทำงานด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย